สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ วันนี้จะทำ2แบบค่ะ ทั้งนึ่งแล้วก็ทั้งอบในสูตรเดียวค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ กล้วยหอมค่ะ ทั้งหมด 6 ลูก เดี๋ยวเราจะเอาไปบด กล้วยหอมก่อนนะคะ ใช้ส้อมเนี่ยค่ะ บด พอบดได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่นมค่ะ นมสดนะคะ รสจืด แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันแล้วพักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ร่อนแป้งค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ร่อนเสร็จแล้วพักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปตีไข่นะคะ ตอกไข่ใส่ค่ะ ตีพอแตกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตีให้ทุกอย่างละลายนะคะ เข้ากันดี พอไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะเอาไปผสมกับกล้วยที่เราบดไว้ค่ะ นี่ค่ะ กล้วยที่เราบดไว้นะคะ แล้วก็เทน้ำมันถั่วเหลืองใส่นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วใส่กลิ่นวานิลาค่ะ แป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ทำหลุมตรงกลางค่ะ แล้วก็เทของเหลวใส่ไปค่ะ แบ่งใส่ทีละน้อยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แบ่งใส่สัก3รอบนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะใส่งาม่อนค่ะ โรยไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่พิมพ์ค่ะ ตักใส่พิมพ์ค่ะ ประมาณ 3/4 ของพิมพ์นะคะ น้ำเดือดจัดนะคะ นึ่ง 20 นาทีนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาไปอบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ โรยหน้าตามชอบเลยค่ะ อบด้วยไฟ 150 องศานะคะ 20 นาที เสร็จแล้วค่ะ อบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ ผ่านไป 15 นาที ใช้ไฟ 150 องศาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กกล้วยหอมใส่งาม่อนค่ะ ก็จะมีแบบนึ่ง แล้วก็แบบอบค่ะ อบด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ เดี๋ยวมาชมเนื้อข้างในกันค่ะ แบบนึ่งค่ะ นุ่มฟูนะคะ แบบอบค่ะ ร้อนๆเลย แบบอบเนื้อจะแห้งกว่านะคะ สีจะเข้มกว่า
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามไว้ นะครับบ๊ายบายดูจังนะคะ ตุ๊บตุ๊บ